อยู่กับหลวงตานี่เหมือนเหมือนอยู่ง่ายนะ
เหนื่อยไหมเจ้าคะเหนื่อยเหนื่อยไหมเจ้าคะ
แต่อยู่ยาก
ยาก
เหนื่อยไหมเจ้าคะแม่ชี
อะไรนะคะ
เหนื่อย เหนื่อยไหม
เหนื่อยไหมคะ
โอ้อย่ามันเลย
เลย
มันเลย
ข้ามไปขั้นนั้นไปแล้ว
พี่เคยพี่เคยกินข้าวไม่ได้ไหมพี่เคยกลืนคำข้าวไม่ได้ไหม
เคย เคยค่ะ
โอ้
อ่า มันรุ่นนั้นเลยนะ
เข้าใจครับ
อืม
ข้าวตักข้าวช้อนเดียวเนี่ยไม่สามารถกินได้
กลืนไม่กลืนไม่ได้
มันกลืนไม่ได้มันจุกอยู่ในคอเนี่ย
โอ้ เข้าใจเลย
น้ำตานี่หยดลงถ้วย แต่ละวัน
เพราะความคิดตรงนั้นมันรุนแรง
ไม่ใช่แต่ละอย่างพอเราจะประคองตัวเองเหมือนเราเริ่มจะอยู่ได้หลวงตาก็เติมเติม
เติมของ
เติมของ
คือเผาเราอะ
<laughs> ใช่
ยายหลวงตาไม่ให้พร่องเล้ย
โอ
ใช่ ไอ้ที่ทุกข์เรามีอยู่แล้วหลวงตาเพิ่มทุกข์ให้
ผมว่ามันเป็นความ
จริง
โอ้นี่แสดงว่าแบบ
ทุกข์ที่สุดจนสุดทุกข์
ๆใช่หนูเลยมองว่า
ฝึก ฝึกหนักมากค่ะ
หลวงตาก็ไม่ได้ผิดหนูที่เจออย่างนี้หนูก็ไม่ได้ผิดแต่มันเป็นมันเป็นวิบากของหนูเองเลย
ทางเลือกอืมทางเลือก
ที่หนูต้องเจอ แต่สิ่งเดียวที่หนูจะผ่านมันไปได้มันก็มาลงที่พระเจ้าความอดทนคือเครื่องแผดเผากิเลสทุกที่เราเป็นอยู่ตรงเนี้ย
จริง ใช่
คนอื่นทำให้เราได้ได้จริงๆเหรอคนอื่นทำให้เราทุกข์ได้จริงๆเหรอคำพูดคำเนี้ย
เรา
หลวงตาพูดกับคนอื่นพูดทำไมความรู้สึกเราแตกต่างกันนี่แหละคือของจริงที่เราได้เรียนรู้ มันไม่ใช่นั่งสงบไม่รู้อะไรไม่ใช่ แต่เกิดจากการกระทบเกิดจากผัสสะนี่แหละ
อืม
เราก็จะเห็นว่าเราให้ค่ากับอะไร สิ่งนั้นก็มีค่าสำหรับใจเรา
ทดสอบ
ไม่ได้
เราให้ค่ากับ
ใช่มันเห็นเลยว่าใจเรา คล้องกับอะไรสิ่งสิ่งนั้นมีผลกับเราเสมอใช่
มีกำลังทันที
บางสิ่งบางอย่างถ้ามองทำไมหลวงตามองว่า กูไม่เคยด่ามึงสังเกตไหมหลวงตาจะพูด
จริงเหรอ
อ่า
ใช่ค่ะได้ยินบ่อย
อ่าหลวงตาบอกกูไม่เคยด่ามึงเลยกูไม่เพราะอะไรเพราะเจตนาไม่ได้ด่า
ได้ยินบ่อย อ๋ออ่า
อ่าแต่เราทำไมตีเป็นคำด่าเพราะเราไม่ชอบเพราะเราก็มีสัญญาของเราว่าเรารู้หน้าที่ของตัวเองนะ
เจตนา
เราเราเรารู้งานของตัวเองนะ
คำเนี้ยเจ็บแสบ คำเนี้ยเจ็บแสบที่สุดไอ้รู้หน้าที่เนี่ย
อ่า ใช่ เรารู้อยู่ว่าอะไรคืออะไรแต่มันเหมือนมันไม่พอเพียงพอสักทีอย่างเงี้ยหลวงตาจะ
อืม
คือจะจะงวดขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
คือไม่พอใจกับสิ่งที่เราทำสักทีด้วย
มันคือการเคี่ยวสำหรับหนูมองนะณตอนนี้มองย้อนกลับไป
เห็น
อืม
ถ้าถ้าไม่ทำอย่างเงี้ยเราก็จะอยู่กับกับคนหมู่มากไม่ได้
ไม่ได้
เพราะด้วยนิสัยเราเองเราไม่เอาใครเลยพี่เอส
อืม
ถูก
อ่า
ตัดคือตัดเลย
ใช่เพราะด้วย
ไม่ชอบไม่ชอบเลย
ใช่ไม่ไม่สนน่ะไม่ใช่ไม่ไม่เกี่ยวกับชอบหรือไม่ชอบ
ไม่สน ไม่ให้ค่าไปเลยบางที
ใช่
อืมอืม
มันจะมันก็อยู่ของมันนั่นแหละสมมติอ่ะมึงทำสิ่งนี้นะก็จะทำแล้วก็หนีหนีเลย
ไม่เลยไม่ใช่
อย่างเงี้ย ไลฟ์สดก็ตั้งกล้องแล้วก็มานั่งอยู่ตรงเนี้ยอย่างเงี้ยจะเป็นอย่างเงี้ย
ปล่อยเลย ไม่อยากก็ไม่อยากเลย
ใช่
แล้วแต่อารมณ์ใช่
จะจะเหมือนกับว่า งงตัวเองอ่ะเหมือนกับว่าจะไม่รู้มัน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 จะเอายังไงกันเนี่ยแต่พอทีเนี้ย พอมาโดนขัดใจโอ้โห โอ้
อึดอัด
พ่อแม่ไม่เคยด่าครอบครัวไม่เคยด่าอยู่กับครูบาอาจารย์เดิมเหมือนมีแต่ มีแต่ชื่นชมใช่เราได้ยินแต่สิ่งพวกนี้
ชื่นชม ชื่นชมยก ส่งเสริม
ทุกอย่างเรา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 โอบล้อมด้วยสิ่งพวกนี้มาตลอด
เราคือ
วันหนึ่งทีเนี้ยเหมือนเราเราเป็นที่สุดมาพี่เอ็มนึกออกไหม
อืม
แล้วเรามาเหมือนไม่ดีพอสักทีอะนึกออกไหม
อืม
เฮ้ยเราเจ๋งแล้วนะอย่างเงี้ยนะ
เออ หลวงตาเคยชี้หน้าด่ามึงนะประมาณแบบมึงคิดว่ามึงเจ๋งเหรอ
อืม
ในใจเราพอตัวแล้ว
เห็นไฟเต็ม
เถียงเถียงในใจ
ใช่ใช่มันตั้งในใจ
ใช่ แล้ว ประมาณแบบมึงคิดว่าใครก็อยากได้มึงเหรอ
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย
มวยถูกคู่
อ่า
ดู
เอามันก็ใช่นะ
จริง ใช่
ใครก็อยากได้เรานะ
เราก็คิดอย่างนั้นใช่ พอมาอยู่ที่นี่สวนทางเลย
ถ้าเขาไม่อยากได้เราก็จะมาตามเราทำไมใช่ไหมล่ะเออหลวงตาก็เห็นอยู่
ไม่ได้ เออตาเคยตามแม่มาไหม
หลวงตาตามแบบไม่ตาม
ตามแบบไม่ตาม
สไตล์หลวงตา
อื
ก็
ม
ไม่ได้ออกคำสั่งไม่ได้อะไร
จนแม่
เพราะต่อต่อให้สั่งก็ไม่ทำ
ใช่นิสัยครับหมายถึงว่าแบบอย่างเงี้ย ทำเองรู้หน้าที่
ใช่ใช่ใช่
อืมรู้หน้าที่
แต่ทำให้เห็นมากกว่า หนูหนูหนูตัดสินใจ ที่จะมาบวชกับหลวงตามาอยู่กับหลวงตาเพราะว่า คือแต่ก่อนเนี่ยอยากเจอหลวงปู่ชา เกิดไม่ทันหลวงปู่ชารู้สึกแบบน้อยใจในวาสนารู้สึกว่าแบบทีเนี้ยก็เลยทำไปอุปถากวัดช่วยเหลือแบบเหมือนเราเป็นลูกเป็นหลานเป็นขี้ผึ้งขี้เทียนทำอะไรได้เราก็ทำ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  อยู่อยู่หลายปีอยู่อยู่นาน
อืม
จนวันหนึ่งทีเนี้ยมาเจอหลวงตาอ่ะ เรารู้สึกแล้วว่า โอเคสิ่งที่หลวงตาพูดสิ่งที่หลวงตาเป็นนี่แหละคือธรรม
เราเชื่อในธรรมอืมเราเชื่อในธรรมใช่
อ่ะเราเชื่อในธรรมแล้วก็ย้อนแย้งกับทุกอย่างที่เราผ่านมา
เชื่อในธรรม
ด้วยประสบการณ์ของเราเองนี่แหละ ทีนี้มันในเมื่อมันแยกแยะได้แล้วว่าอะไรคืออะไร มันขึ้นอยู่ที่เราแล้ว
จะพอ
ว่าเราจะดำเนินไปยังไง
จะมา พอใจดำเนินไปทางไหน
เราเราจะเลือกอะไร
ครับ
หนูกลับมาถามตัวเองเลยนะพี่เอฟถ้ามึงยังเป็นมึงอยู่แบบเนี้ยต่อให้มึงอยู่ต่อหน้าพระพุทธเจ้า
มันก็
มึงก็เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
มันไม่สำคัญว่าเราจะเกิดทันพระพุทธเจ้าเกิดทันหลวงปู่ชาไหมสันดานเรายังเหมือนเดิมเลย
ความเห็นที่มันยังอะไรไปเหมือนเดิม
ใช่ มันก็ยังไม่มันยังมีข้อแม้ตลอดมันยังมีข้อแม้ไปเรื่อยๆอ่ะอยู่บ้านก็ปฏิบัติได้อยู่ตรงนี้ก็ทำได้นั่นนู่นนี่
อืม
มันยังไปได้อะไรอย่างเงี้ยเออมันยังมีข้อแม้แต่พอทีเนี้ย ถ้าเราจะเอาจริงๆมองตามความเป็นจริงนะ พระพุทธเจ้าก็ทิ้ง
ใช่
หลวงปู่มั่นก็ทิ้งหลวงปู่ชาก็ทิ้ง แม้แต่หลวงตาก็ทิ้ง
ก็ทิ้งอืม
ไม่มีใครไม่ทิ้งสักคน แล้วเราจะมาปฏิบัติอยู่บ้านก็ปฏิบัติได้มึงก็เปรียบครูบาอาจารย์กันไว้หรือเปล่า
เก่งเกินพระพุทธเจ้าซะแล้ว
มันย้อนแย้ง มันย้อนแย้ง
เก่งเกินซะแล้ว
แค่อันแรกนะความทุกข์ในอริยสัจ เราเคยอ่านเจอแค่ทุกข์ในตัวหนังสือ
อืม
แต่ไอ้ทุกข์เห็นไหมความพลัดพรากจากสิ่งที่รักเป็นทุกข์
ที่พอใจเป็นทุกข์
อ่า ได้ในสิ่งที่ไม่รักเป็นทุกข์เนี่ย
อืม
เราอ่านแค่ในหนังสือแต่เรายังไม่รู้รสชาติหรือสภาพของของความ
อาการ
รู้สึกนั้นจริงๆเรายังเข้าไม่ถึงสภาพทุกข์
ครับ
ในเมื่อพระพุทธเจ้าทิ้งครูบาอาจารย์ทิ้ง สักชาติหนึ่ง ได้ไม่ได้ไม่รู้ คำคำนี้จริงๆพี่เอฟ
คลิปนี้ดีมากเลยผมก็ยังฟังขนลุก
ได้ไม่ได้ไม่รู้
สักชาติหนึ่ง
จะจะได้อะไรหรือได้อะไรแต่อย่างน้อยได้ทิ้งแหละ
ฟังตลอด
ได้จริง
อันดับแรก ได้เรียนรู้การทิ้งต่อให้ชาตินี้ของเราในความรู้สึกไม่ถึงที่สุด
จะไม่ถึงฝั่งก็ตาม
แต่ชาติต่อไปมันจะใกล้ขึ้น เนี่ยมันเห็นอย่างเงี้ยเพราะอะไรเพราะเราเรียนรู้เราฝืนละถึงรู้ไง ว่าของจริงมันคนละเรื่อง
ตัวหนังสือก็ยังไม่ถึงเลยอารมณ์
คนละเรื่องเลยทีเนี้ยมันมันเลยพูดได้ไงเวลามีคนมาพูดธรรมะอย่างนั้นอย่างนี้มึงออกจากกันให้ได้สักก่อน ไม่ต้องออกเลยก็ออกสักเดือน
เอาเรื่องง่ายๆอย่างนี้ก่อนง่ายๆก่อน
เอาง่ายๆก่อน เพราะความเป็นจริงที่พระเจ้าสอนคือตรงนี้ ไม่ใช่เกี่ยวกับภาษานะ จะอธิบายรสชาติของน้ำเย็นด้วยภาษาไม่มีทางเข้าใจในรสชาตินั้นหรอก อ่า
นอกจากจะสัมผัสนะ
ทานจาคะสละทิ้ง ทิ้งวัตถุไม่ได้ พี่จะทิ้งสิ่งที่ละเอียดกว่านั้นได้ไหม
ไม่มีทาง
เห็นไหมไม่มีทาง
มันยากมาก
ไม่มีทาง
ยากมาก
มันทำไมมันถึงยากอ่ะทั้งที่ยังไม่ได้ทิ้งเลยอะไรบอกว่ายาก เห็นไหม
ใจคิดไปเอง
เออ
ใจใจคิดไปเองค่ะ
มันกลัว
มันกลัว
ธรรมชาติของจิตจะกลัวการพัดพราก
ปกป้องตัวเอง
อัตตาก็รักษามันก็ทำหน้าที่กิเลสมันก็รักษาหน้าที่ของมันรักษาอาณาเขตของมันรักษาตัวนี้ไว้ซึ่งมันรักษาไว้กี่ภพกี่ชาติละ
อืม
อ่าการที่เราจะมาลื้อถอนหรือมาทำสวนทางในในสิ่งที่มันเคยยึดเนี่ย
เคยยึดอยู่
โอ้มันเลยทุกข์แสนสาหัส แต่ความทุกข์นี่แหละจะทำให้เราฉลาดขึ้น ไม่มีสิ่งอื่นเลย คำว่าพ้นทุกข์ที่พระเจ้าสอนพวกเราไม่ใช่สบายแล้วพ้นแบบไม่ใช่ เราเผชิญทุกข์นี่แหละ ฝ่าดงทุกข์นี่แหละแล้วเรียนรู้ทุกข์ทุกแง่ทุกมุมนี่แหละมันถึงพ้นออกจากทุกข์
อืม
คือมันอยู่กับทุกข์จนด้านชา
เพราะเรารู้จักมันจริงๆ
ใช่
เพราะเรารู้จักมัน
เราจะรู้จักทุกข์ทุกแง่ทุกมุม ทีเนี้ยเราก็จะเข้าใจเลยว่าคนแต่ละคน ต่อให้มีล้นฟ้ากิเลสก็ยังเต็มหัวใจอยู่เหมือนเดิม
อืม
อ่ะ แม้กระทั่งเทวดานะกิเลสไม่ได้ลดน้อยลงไปเลยนะ ไม่ได้โดนกระเทาะเลย อ่า
มันมีความพอใจเหมือนเดิม
ใช่ เพราะมันยังไปตามความพอใจแต่พอใจในทิศทางที่เป็นกุศลไง
ครับ
อ่า
ถูกต้อง
แต่เมื่อใดที่เราเริ่มขัดเริ่มฝืน
อืม
เริ่มแก้ไขตัวเองให้มันมาตั้งอยู่ในกุศล กุศลที่ถึงพร้อมนี่แหละคือปัญญา
มันเป็นแล้วตอนนี้
มันจะทำดีก็เป็นเหตุละอ่ามันไม่ได้ทำดีเอาในผล
ไม่อาศัยผลอาศัยเหตุแล้ว
อาศัยเหตุทำทิ้งทีเนี้ยทำทิ้ง
อาศัยเหตุอย่างเดียวแล้วครับ
เหตุที่ถึงพร้อมเท่านั้นผลถึงจะเกิดขึ้นเห็นไหม
อืม
มันคืออันเดียวกันทั้งหมดแต่มันอาศัยความสืบเนื่อง แต่เราเห็นไหมพอต่างกันกับตอนที่ไม่รู้จักการปฏิบัติเราก็ตั้งเหมือนเดิมแต่เราจะเอาวัตถุเพื่อมาเติมเต็มความรู้สึก
อืม
แทนได้เอมาอ่ะความรู้สึกอ่ะเป็นเจ้าของ จะถามว่ามันสุขจริงไหมทีเนี้ย พอได้มากลัวอะไรกลัวหาย กลัวคนอื่นมองกลัวเห็นไหมมันจะมันจะเอาความกลัวเนี้ยมาครอบกลัวเสียสิ่งสิ่งนี้ไปพอวันหนึ่งเสียสิ่งสิ่งนี้ไปจริงๆเราตายไหม
<chuckles> ใช่ค่ะ
ไม่ตาย
ไม่ตายนะ
ไม่ตาย
เชื่อไหมไม่ตาย ไม่มีขาดเขาแล้วเราจะอยู่ไม่ได้เขาจะตายเราจะตายขาดเขาเราจะทุกข์มาก
ห่วงห่วงเขาอะไรเขาอะไรไง
อ่า ไม่ใช่ห่วงเขาหรอกห่วงตัวเอง
ของตัวเอง
เออ
เชื่อดิ
ครับ พี่เขมีทางรอดของมัน
<chuckles> ไปดีแล้ว
ขาดเขาเราก็อยู่ได้ไม่ตายหรอก
อืม
เขาขาดเราเขาก็อยู่ได้ไม่ตาย อ่า แต่ถ้าขาดลมหายใจตาย
ตาย
แต่ความรู้สึกมันทุกข์
อืม
ผู้เจ้าใช้คำว่าความรู้สึกพวกนี้สิเนหา
คิดอืม
สิเนหา
อืม
หมายถึงยางเหนียวความพอใจในรสชาติของความรู้สึก
อืม
จิตมันเสพอารมณ์ แต่อารมณ์พวกนี้มันฝังลึกไง มันฝังลึกมันกินลึก มันยืด
อืม
มันไม่ขาดนะ มันต้องอาศัยความเด็ดเดี่ยวความมั่นคงจริง ถ้าถ้าอารมณ์ตัวนี้ไม่ขาด แป๊บหนึ่งมันหวนกลับเห็นไหม อนาคามีคือไม่รู้จักอารมณ์ตัวนี้เลยทีเนี้ยมันถึงขาดมันถึงไม่เกิด
อืม
อ่า ตัวอารมณ์นี่แหละคือตัวกำหนดภพ คำว่าพ้นจากกิเลสก็คือพ้นจากอารมณ์นี่แหละไม่ใช่พ้นจากอย่างอื่นหรอก
อืม
พ้นจากความยึดมั่นถือมั่นในอารมณ์เนี่ยมันไม่รู้จักเลย
ครับ
มันลึกซึ้งกว่านั้นอีกพี่เอฟในความเป็นจริง แต่เราจะ
ผมไม่ถึง
เรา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 จะรู้จักมันได้ยังไง
ยังฝึกไม่ถึง เรียนรู้ไป
ว่าเรียนรู้มัน
เรียนรู้มัน
พี่เอฟจะรู้จักรสชาติของน้ำขวดนี้พี่เอฟคือต้องกิน
ต้องเรียนรู้มัน
พี่เอฟจะฟังเอารู้เรื่องไหม
ไม่รู้เรื่อง
อ่ารู้รสชาติไหมดมเอาได้รสไหม
ไม่ไม่รู้
มองจ้องเอาหูเอาสัมผัสไม่รู้นะสิ่งเดียวที่จะรู้ของรสชาติของมันได้คือกิน คือปฏิบัติคือเรียนรู้มัน หลายๆคนถามอาการนี้เกิดขึ้นควรทำยังไง รู้จัก
อืมรู้อยู่
พระเจ้าไม่ได้สอนอย่างอื่นนะสอนให้เรารู้ตามความเป็นจริงเมื่อใดที่มันรู้ตามความเป็นจริงมันละในตัวของมันเอง ความรู้แจ้งเกิดขึ้นเอง ต้องอาศัยอะไรอ่ะถึงจะรู้ความจริงสมาธิ สติที่ประกอบด้วยสมาธิเห็นตามจริง สมาธิที่ไม่ประกอบด้วยสติ สร้างขึ้นมาแล้วไปยึดเห็นไหมอันนี้คนละเรื่องนะ
เอียงไป เอียงไปเลย
คนละสายคนละอย่าง
อ่ะ เอียงไปเลย
แต่ต้องอาศัยสมาธิ
แล้วก็
สมาธิตอนนี้เพื่อแค่ให้เห็น แค่แค่แค่ให้เห็นตามจริงเพราะถ้าจิตไม่มาไม่มีสมาธิเลยมันก็เตะซ้ายไปขวา
โฟกัสไม่ได้สักอย่าง
อ่ามันโฟกัสไม่ได้
โฟกัสไม่ได้เป็นหนึ่งอย่าง
เหมือนระบบโฟกัสไม่ทำงาน
ใช่
อ่า
กล้องโฟกัสไม่ดี
สมาธิคือ auto focus อ่ะถ้าจะพูดถึง
อ่า
อืม
ง่ายขึ้นเห็นเออ
มีอะไรเกิดขึ้นเห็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 นแล้วก็เห็นตามจริงเห็นในขณะปัจจุบัน
อืม
เห็นถี่เข้าถี่เข้าถี่เข้าจนภาพนั้นชัด
อืม
พี่ไม่ได้มามามาแบบโอ้อันนี้คือรสชาติของอันนี้ไม่ไม่ได้แยกนะไม่ได้คิดอ่ะแต่เรารู้ด้วยตัวเราเองละอันนี้คือเป็นอย่างนี้
อ๋อ
เห็นความจริง
เมื่อใดที่มันเห็นความจริงนี้ความเบื่อหน่ายเกิดเอง
อ๋อ
เบื่อหน่ายคลายกำหนัดเกิดเองจิตสลัดคืนเห็นไหมแต่ทุกวันโอ๊ยเบื่อมันเบื่อสิมันยังไม่ได้ดั่งใจแต่มันคลายกำหนัดไหมอ่ะ
อืม อืม มันบอกว่ามันปล่อยวาง <laughs> มันปล่อยไม่จริงหรอก
มันคลายกำหนัดหรือเพิ่มกำหนัดต้องดูตรงนี้ เบื่อหน่ายเบื่อหน่ายอะไรเบื่อหน่ายเพราะมันยังไม่ได้ดั่งใจ
เดินไหนใครกำลัง
คำนี้
ไม่ได้ดั่งใจเราผลักออก
คำนี้ถูกมากเลยไม่ได้ดั่งใจเลยเบื่อ
อ่า ใช่
เ
แต่ถ้าได้ดั่งใจเรายังเอาเราเห็นไหมอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าเรายังเห็นไหมทีเนี้ยไอ้ความพอใจละยากกว่าความไม่พอใจนะ
ใช่
สังเกตไหม
อืม
จริงครับ
เพราะมันดีอ่ะไม่รู้มีไม่มีเหตุผลที่เราจะทิ้งอ่ะ
อืมกินแล้วก็อยากกินอีกกินซ้ำกินซ้ำอยู่เนี่ย
นึกออกไหม อ่า หลวงพ่อพุทธทาสบอกว่าเราเคี้ยวอยู่ในปากอยู่เลยอ่า
อืม
แต่ใจเราอยากอยู่ละอ่า
อืม
อืม
เห็นไหมมันทำงานแบบ
อืม
ต่อเนื่องกัน
โอ้โห